หมูกี้ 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 นี่ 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 หมูกี้ นี่ นี่ ลงไปเอามาให้หน่อยเร็ว โอ้ ดู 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 เร็ว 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 อ้าว คาบมา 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 โอ้ เก่ง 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 คาบมา คาบมา อยู่ไหน อยู่ไหน คาบมา เร็ว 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 คาบมา คาบมา เร็ว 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 อ่ะ คาบมา คาบมา คาบมาเร็ว หมูกี้ หมูกี้ นี่ นี่ หมูกี้ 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 ปีเตอร์ ปีเตอร์ มานี่ ปีเตอร์ โอ้โห ปีเตอร์ หมูกี้